Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยสายยันมาเลยนะ
โอ้ยไม่สวย
ขอให้รวยรวยสุขภาพแข็งแรง
ขอให้รวยรว ย
ขอให้สาวขึ้นแกแล้วใส่มาโลด
เอาแกะเปิดเปิด แกะแล้วใส่ใส่แล้วเปิดเออ
แกะแล้วใส่เลยนะใส่อีกแล้วใส่โลด
ใส่แล้วถอดเด้อ
ถอดตกคน
ไปพูดตรงนู้นดิ ใส่แล้วถอดด้วยนะ
เอาสองคนได้บ่บ่
บอ
โอ้ได้ใส่เลยใช่ไหม
ใส่ใส่
เออใส่โลด
ใส่แม่
ชุดวัน
เอาสามีไปใส่ดิ
โอ้ยอ้าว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 ฝรั่งอ้าว
อ้าว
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 อ้าวอ้าว
ไปช่วยพี่แอดถอดอะดิ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
อ้าว
ไปช่วยพี่แอดเปลี่ยนมา
อ้าว
แอดไม่ต้องรีบ มันยัดเข้าเปล่าวะ
โอ้ยสวย
สวยงามไหมคะ
เมียใครนี่เมียใครปะโท
สวยแอด
ปฏิโทปฏิเทเด้อ
สวยสวย
เนี่ย Jingle Bell เด้อ
จิงเกอร์เบล
โอ้ยไปเอาทั้งตัวหนึ่ง
เดินไปโชว์ทางโน้นหน่อยเดินไปโชว์ทางโน้นหน่อย
ลูกบอกว่า Jingle Bell ต้องใส่เสื้อแรงนะคะ วันเสาร์ต้องมีสอเสือ
ใส่ได้ไหม
มีเสือมีสอเสือ
โอ้มันใส่ได้
ได้
เขาน่ารักนะ
โอ้แอดมันแต่งตัวอ้ย่างนี้ไงน่ารักป้
ได
ฝรั่งโอ้ยิ้มใหญ่เลยฝรั่งไทยหน่อย
าด เมียใครวะเนี่ย เมียใคร
ฝรั่งเซลฟี่กับเมียหน่อยดิ
ถ่ายรูปกับเขาหน่อยเออ
อ้า ว เซลฟี่กับเมียในวันเกิดเมียโอ้
โอ้ ย
ย
โอ้ย
บังหน้าแม่วะ
จะบังหน้า
ถ่าย
จะถ่ายมือ
ไม่เอามือบอกกล้องไงโอ้พี่จ๋อ
เหรอไม่เห็นขึ้นเลย
ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
เดี๋ยวยังไม่ส่งเนาะ ที่ห้องน้ำไหนนะ
เห็นพี่เปล่า
เพื่อนข้างบ้าน
แต่น้องยังไม่ส่งไง
เชิญเลยค่ะ เพื่อน